สวัสดีครับลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้สวนลุงสวนอะไรนะครับ
สวนอินทผลัมกวางทองฟาร์มครับ
กวางทอง
ครับ
ที่นี้มันอยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่หมู่ 11 ตำบลซับสนุนอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ
อันนี้ปลูกเนื้อเยื่อเนาะ
เนื้อเยื่อครับ
อ๋อเนื้อเยื่อทั้งหมดเลยใช่ไหม
เนื้อเยื่อทั้งหมดเลย
ครับ
เป็นบาฮีเนื้อเยื่อ
อันนี้ปลูกพันธุ์บาฮีอย่างเดียว
ครับบาฮีอย่างเดียว
ไม่ปลูกพันธุ์อื่นบ้างใช่ไหม
ครับมันตอนนั้นพันธุ์หายากไงจะปลูกโคเรซี่อะไรสั่งเขาไม่ได้ไงมันหมดพันธุ์มันหมด
อ๋อเพราะว่ามันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะ
ครับหลายสายพันธุ์ตอนนั้นเขากำลังหาซื้อกันเยอะทีนี้เราไปสั่งเขาไปทันเขา ได้แต่บาฮีมา
อ่า อ่าแต่เดี๋ยวนี้ก็น่าจะเยอะแล้ว
เยอะแล้วครับเราคงมันจะถูกก็ละตัวเนี้ย
ครับ
ครับ
อันนี้ปลูกกี่ปีอะครับ
ครับ2 ปี3 ปีเข้า3 ปี
3 ปีได้เก็บเกี่ยว
ครับ3 ปีเริ่มออกเก็บเกี่ยวครับปีที่3ครับ
อ๋อ เริ่มออกเก็บเกี่ยวได้แล้ว ปีที่สาม
ครับ
อันนี้ปลูกนี่ดูแลยังไงบ้างอะครับ
ก็ปลูกก็ดูแล ให้น้ำให้นั่นแหละดูแลด้วง สำคัญที่สุดคือด้วงแหละครับ
อันนี้มีปุ๋ยอะไรบ้าง
มีผมใช้ขี้งัวผมใช้ปุ๋ยไอ้เขาเรียกอะไร ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยพวกนั้นแหละใช้อินทรีย์แล้วก็น้ำหมัก ชีวภาพและน้ำหมักเขาเรียกจุลินทรีย์ครับใช้จุลินทรีย์
อ่า อันนี้ลุงทำคนเดียวใช่ไหมครับ
ครับทำคนเดียวครับ
อันที่นี่มันมีทั้งหมด ที่เป็นมาประมาณกี่ไร่อะ
ผมปลูกประมาณ5 ไร่ครับ
5 ไร่อ๋อนี่ปลูกไว้กี่ต้นนะครับในนี้
5ไร่ ตอนนี้มันมีอยู่เก็บ10 ต้น5 ไร่ก็เต็มครับ
70 ต้น 5 ไร่
ครับ
นี้มีแนวทางขยายอีกไหมนะครับ
ก็คิดว่า จะมีแนวทางขยายจะเอาพันธุ์สีแดงมาลง
อ๋อ
ครับ
บางอีแดงอะนะ
มีแดงพวกนั้นเลยครับ
นี่ระบบน้ำเป็นระบบน้ำ
ในระบบน้ำบาดาล
น้ำบาดาลอันนี้ขุดจากบ่อหรือว่า
ปล่อยมา จากบ่อ
ขุดจากบ่อมาเลยใช่ไหม
จะสูบจากบ่อออกมาสะรถเลย
อ๋อไม่ได้พักอะไร
ไม่ได้พักครับ
อ๋อ
สูบตรงรถ ตลอด
แล้วอันนี้ให้น้ำยังไงนะครับ
ให้น้ำมันจะมีสปริงเกอร์ตัวเล็กๆไง
ครับ
น้ำอยู่น้ำจะไหลเหมือนน้ำสปริงเกอร์
อ๋อสปริงเกอร์อย่างนี้
ครับสปริงเกอร์ตัวเล็ก ต้นหนึ่งก็ใส่สองข้าง
อันนี้ให้น้ำยังไงอะครับเช้าเย็นหรือว่า
น้ำประมาณ อาทิตย์ละ2 หน
อาทิตย์ละสองหนก็ให้ไม่เยอะนะครับ
ครับ ครับ
ผมนึกว่าให้ทุกวันเลยนะ
ไม่ผมจะให้อาทิตย์ละ2 หน
ช่วงเก็บเกี่ยวนี่ก็ให้ปกติ
ปกติครับ
เหมือนกับที่ปลูกตอนแรกๆ
ครับเหมือนแต่แรก แต่แรกๆก็ต้องให้ทุกวัน
ให้ทุกวันก่อน
ครับ
โตขึ้นสักประมาณกี่ปีครับถึงจะ
ปี หนึ่งแล้วผมให้อาทิตย์ละ2 หน
อ๋อปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งแล้วก็ให้อาทิตย์ละสองหนพอก็
ครับ ครับ เป็นหินบนข้างล่างจะเป็นลูกรัง
อืม
ที่ตรงนี้มันทำอะไรก็ไม่ค่อยได้
อ่าฮะ
ผู้เราทำไร่พืชสวนไร่ก็มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ เลยมาปลูกอันนี้ดีกว่า
ลองมาปลูกอินทผลัมครับ
<laughs> รายได้ดีไหมครับ
ครับก็รายได้ก็ตอนนี้ราคามันตกมันก็
ราคามันร่วงเนาะ
คงพออยู่ได้
ครับ
ราคานี้คงไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับ
<laughs> เนาะ
ครับ
ราคาตกเยอะเลยนะ
ราคาตกเยอะปกติมันก็แต่น้อยถ้าจะอยู่ได้จริงสัก200
ครับ
ครับตอนนี้ก็เห็นว่าก็สูสีแหละ ไม่ดีเท่าไหร่ พูดกันตรงๆอ่ะเนาะ
<laughs> อันนี้ลุงทำคนเดียวใช่ไหมหรือยังไง
คนเดียวเหรอครับไม่ได้จ้างครับ
ไม่ได้จ้างคนใช่ไหมไม่จ้างแรงงาน
ไม่ได้จ้าง ครับ
อันนี้ก็ทำเองเลยปลูกเอง
ก็ค่อยทำเองทำไปทุกวันทุกวัน
ตั ดหญ้าเองใช่ไหม
ครับทำเอง ตัดหญ้าเองก็ที่พวกบ้านเขาออกมาช่วยเก็บลูกเก็บอะไรที่มาแต่งลูกก็ต้องเขามาช่วยแต่งไม่ทัน
อันนี้ต้องมีการผสมพันธุ์ไหมครับ
ผสมครับพอ ต้องผสมเกสรเนี่ย
ผสมเกสร
เกสรถ้าช่วงแตกออกมาก็เริ่มผสมเกสร
แล้วนี้มันก็ต้องมีตัวผู้ด้วยสิ
มีครับตัวผู้มี
อ๋อปลูกตัวผู้ไว้ด้วย
ตัวผู้ปลูกไว้ด้วย
ปลูกไว้กี่ต้นนะครับตัวผู้
ตัวผู้ปลูกไว้ประมาณ10 กว่าต้นแล้ว
10 กว่าต้นเอาไว้ผสมเกสรอย่างเดียว
ครับ ครับผสมเกสรอย่างเดียว
อันนี้ตัวเมียนี่ไอ้ที่ให้ลูกนี่ประมาณสักกี่ต้นได้
ตอนนี้ที่ออกลูกแล้วประมาณ50 กว่าต้น
50 กว่าต้น
ครับ แต่ทั้งหมดมันประมาณ70 กว่าต้น
ที่ปลูกไว้นะครับ
ครับ ที่เหลืออยู่มันก็ตายไปก็หลายต้นเหมือนกัน
มีตายไหมครับ
มีครับด้วงกินครับ
อ๋อด้วงกิน
ครับ
อย่างด้วงเนี่ยเราต้องให้ยายังไงอะครับ
ด้วงผมไม่ได้ให้ยาผมจะใช้เจ็บเอาครับบอกมาดูใครเห็นมันออก
อ๋อมาดูเราก็เก็บมันออก
เจ็บมันออก
มันหมดไหมครับอย่างนั้น
มันก็ด้วงก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะมันมีเป็นฤดูมันมามันก็
อ๋อไม่ค่อยเยอะ
มาบางวันก็ตัวสองตัวเนี่ย
อ๋อไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะเท่าไหร่
ก็พอเก็บออกได้
ครับพอเจ็บออกได้
อ๋อผมนึกว่าต้อง มันเยอะแล้วต้องฉีดยาอะไร อันนี้เวลาใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยมีฉีดยาอะไรบ้างไหม
ไม่มีเลยตั้งแต่ ปลูกมายังไม่เคยฉีดยาอะไรเลย
อ๋อไม่ฉีดยาเลย
ครับมีแต่ให้ปุ๋ยให้
เป็นออร์แกนิกแท้ๆเลยใช่ไหม
ครับ ออร์แกนิกเลย
มีแต่ใส่ปุ๋ย
มีใส่ขี้งัว
ใส่
เพราะบ้านเลี้ยงงัวด้วยขี้งัวมาใส่
อ๋อปุ๋ยขี้งัว
ครับ
ปุ๋ยหวานอะไรมีไหมครับ
ปุ๋ยหวานก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ
อ๋อนี่ธรรมชาติเลยใช่ไหม
ธรรมชาติผมใช้น้ำหมัก นมผมเลี้ยงงัวนมมีน้ำหมักนมก็มาลด
อันนี้น้ำหมักนี่ลุงทำเองนี่
ทำเองครับ
อ๋อ
น้ำหมักหมักจุหมักกากน้ำตาลเขาเรียกหมักจุลินทรีย์เนี่ยแหละมันเหมือนกัน
เออ ว่างๆผมมาขอสัมภาษณ์สูตรหน่อยได้ไหมเปิดเผยไหมครับ
ได้ไม่เป็นไรสูตรนมมันก็ไม่ยากหรอกนะ
อ๋อได้
ครับ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยว
ครับ
มีโอกาสเดี๋ยวผมมาใหม่เดี๋ยวผมมาสัมภาษณ์
ครับ ครับผม
การทำสูตร
ครับ
ปุ๋ยอันนี้ ก็ อันนี้เก็บเกี่ยวไปเกือบหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
จะหมดแล้วเนี่ยมันก็สุดท้ายวันสองวันนี้คงจะหมดแล้วเนี่ย
อืม
ก็ขอบ
อันนี้เปิดขายไม่กี่วันแล้วนะครับขาย
เปิดขายมาได้ประมาณตั้งแต่วันที่20ประมาณอาทิตย์กว่า
อ๋อ20 เดือนนี้นะ
ครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามาอุดหนุนเขาก็มานะเนาะปากต่อปากเขาหวานเขาก็เลยมากัน
เออติดตรงมันหวานเนี่ยแหละ
แค่มันก็เขาบอกหวานต่อหวานเขาก็มาก็บอกเอาลองชิมดูถูกใจก็ซื้อไป ที่สวนนี่ให้ชิมตลอด
ครับ
มาไม่ได้นั่น เลือกชิมได้เลย
อันนี้ ต้นเนื้อเยื่อที่ซื้อมาตอนนั้นนะซื้อมาแพงไหมครับต้นละ
ตอนนั้น 1,950 บาท
โอ้ 1,950
ต่อต้น กับสองใบ
<laughs> ถือว่าแพงอยู่เนาะแต่ก่อน
ก็โอ้แพงก็หาไม่ได้ด้วยสั่งนานด้วย
เออแต่ก่อนคนปลูกกันเยอะ
ก็ปลูกกันเยอะสั่งเป็นตั้งหลายเดือนกว่าจะมาก็รอของเข้ามาก่อนเขาก็ว่า ต้อง
อันนี้สั่งจากที่ไหนอะครับ
สั่งจาก ปทุมชื่ออะไรนะเอสอะไรเนี่ย
อ๋อ
เอ็มเอสฟาร์มอะไรเนี่ยอะไรฟาร์ม
อ๋อ เขา
จำไม่ได้
เป็นสวนอยู่เหมือนกันหรือว่าเขาขายเนื้อเยื่อ
เขาเป็นสวน เขาขายเนื้อเยื่อเขาสั่งคนสั่งมาจากนอกนะครับ
เขาสั่งมาอ๋อ แต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นเขา ขุดหน่อเอามาขายได้แล้วอ่ะ
ได้แล้วหน่อมันขายได้
ตอนนี้ลุงมีหน่อบ้างไหมครับ
ก็หน่อมีแต่ยังไม่ได้ทำนะหน่อ อย่างนั้นหน่อก็เยอะเหมือนกัน แต่จริงๆถ้าคนเก่งๆเขาขุดไปปลูกได้เลยเราไม่แน่ใจไงต้องให้มัน ต้องชำซะก่อนต้องให้เขามาตอนให้
แต่ก็ยังไม่เคยทำนะครับลุง
ยังไม่เคยทำ
ต้องลองเนาะ
ต้องลองดูให้เขาทำให้เราดูก่อน
เออ
จะจ้างเขามาทำก่อน
อันนี้อ๋อต้องจ้างเขามาใช่ไหม
ครับ
อืม
จ้างเขามาทำก่อนให้เขาทำให้ แล้วเวลาก็ไม่ค่อยมีด้วย
<laughs> อันนี้ลุงทำอะไรบ้างครับนอกจากสวนแล้ว
รีดนม เลี้ยงวัวนมด้วยครับ
อ๋อทำนมด้วยเลี้ยงวัวนมด้วย
ครับเลี้ยงวัวนม
เลี้ยงไว้เยอะไหมครับ
เลี้ยงวัวนมตอนนี้ก็รีดอยู่10 ตัวเลี้ยงเยอะสู้ไม่ไหวไง
ตัว อ๋อเหนื่อยเนาะ
แรงงานไม่พอ
ครับ อันนี้เราเลี้ยงแค่เอาไหว
ก็ ครับพวกบ้านก็อยู่หน้าร้านผมก็เข้าสวนกับเลี้ยงวัว
อ่า
ตัดส่งให้เขา
เดินมาช่วงกลางๆ ตอนที่หนูกำลังตัด ก็คือ
ไม่เป็นไรรับได้
ได้ครับต้นต่ำนะครับลุง
ตัดได้ ตัดได้ตัดได้คนเดียวได้
ต้นต่ำมาก
ครับ
อันนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยว
นี่ก็เจ็บเกี่ยว
สายนี่ดูกัน
เปิดท้ายหน่อย
นี่ต้นหนึ่งนี่ได้กี่จันเนี่ยครับ
ต้นนี้ ต้นประมาณ7 จันถึง10 จัน มันต้นยังเล็กอยู่ครับ จริงๆมันต้องอายุมากกว่านี้มันจะเยอะกว่านี้ ติด ผสมไม่ได้ก็มี
ผสมไม่ติดนะครับ
ผสมไม่ทันดูจันนั้น อันนี้ผสมไม่ติดคือผสมไม่ติดเลยผสมทันไม่ทันเวลา แล้วมันไม่สมบูรณ์ไหม
อ๋อ คือการจะผสมเนี่ยคือต้องผสมตอน ออกลูกมาแค่ไหน
พอ มันก็เรียกว่า จันแตกจันขึ้นมาเนาะ
อ่า
พอแตกจันขึ้นมาเราพอจันมันอ้านิดนึงเราก็ มาผสม
อ๋อต้องรีบผสม
รีบผสม
ถ้าจันมันแตกออกมาแล้วผสมก็
ครับผสมช่วงเช้า
อ๋อผสมเช้า
ช่วงเช้าถ้าแดดร้อนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับ
ผสมได้ก็ช่วงเช้าอย่างเดียว
เช้ามันก็ผสมได้ทั้งวันแต่มันไม่ค่อยดี
เช้าถือว่าดีที่สุด
ดีที่สุดครับ
อ๋อ
ตอนเช้า เนี่ยถ้าผสมไม่ติดก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็ลูกไม่สมประกอบ
คือผสมไม่ติดนี่คือหมายความว่าเราผสมช้าจันมันแตก
ใช่มันแตกมันช้าใช่บางทีเราก็ผสมรีบเกินไปพ่นเกสรไม่ทั่วอย่างเงี้ยมันก็ติดเป็นบางลูกไง
มากเกินไปใช่ไหมครับ อ๋อ อ๋อ อืม
ทีเราก็รีบ
ครับ นี่นะครับผสมแบบ ไม่
ไม่ติดก็มี ลูกก็ไม่หวานไม่อะไรเท่าไหร่แล้วมันผสมไม่ติดแล้ว อุ้ยลงเลย จับไม่ทัน
ทีกระจาด
เทกระจาดเลยล่วงไหมล่วงไม่เป็นไร เสร็จแล้ว มีอะไรไหม ฮะ
พอแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับพอ เดี๋ยวมาตัดใหม่มาหมดจะตัดใหม่
แค่หมดแล้วมาตัดใหม่
ครับ
ได้สดอยู่ตลอดเนาะ
สดตลอด
ขายวันต่อวัน
ใช้วันต่อวันเย็นก็พอเย็น
ขายรถ
อ้าวถ่ายไปไหม เช้าช่วงเช้าเช้าตัดเต็มรถไปแหละพอช่วงบ่ายมาก็ตัดน้อยลง
อ๋อ เพราะว่ามันจะหมดวันแล้ว
ครับทั้งหมดวันแล้ว
วันต่อวันของสด
สด
สดจากสวน
สดจากสวนครับ
ค่ะ